ผู้ที่เข้ามานับถือพุทธศาสนา ก็ เป็นที่รู้กันแหละหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ไปตรัสรู้ เอา สรรพความจริงทั้งหลาย เอามาให้ชาวโลก ในสรรพความจริงทั้งหลาย ที่มีอยู่ ที่พระองค์ไปค้นพบมานั้นที่สำคัญ ก็รู้กันอีกแล้วในหมู่ชาวพุทธว่าอริยสัจสี่ คำถามก็คือแล้วยิ่งกว่าอริยสัจสี่มีไหมมี แล้วก็สำคัญด้วย แต่พระองค์ ก็ได้ตรัสเอาไว้ บอกว่า สิ่งที่พระองค์นำมาเทศน์นำมาสอนให้นั้นน่ะ อุปมาเพียงใบไม้ในกำมือ แล้วก็มีอริยสัจสี่ เป็นหัวใจของใบไม้ในกำมือและในธรรมะทั้งหมดนี้ แต่ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ความจริง ที่ยังไม่ได้เอามาเทศน์ไม่ได้เอามาสอนนะ มีอีกมากมายนักอุปมาเหมือนใบไม้ในป่า แต่ที่ไม่ได้นำมาสอน ไม่ใช่พระองค์หวงความรู้ แต่ว่าหนึ่ง ชาวโลกจะตามไม่ทัน ต่อเมื่อไหร่ เขาเข้าใจอริยสัจสี่ ได้นำสิ่งที่พระองค์ตรัสเทศเอาไว้ ที่อุปมาว่ามีแค่ใบไม้ในกำมือเนี่ยเอามาฝึกตัว แล้ว เข้าถึงอริยสัจสี่ แล้วจากนั้น เขาสามารถ ต้องได้อริยสัจสี่แล้วเขาจึงสามารถ ไปรู้ ไปตามรู้สิ่งพระองค์ตรัสว่า ยังมีอีกเยอะแยะเหมือนใบไม้ในป่านั่นแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่ อยู่ที่ ตั้งใจปฏิบัติกันไป ให้เข้าถึงอริยสัจสี่ให้ได้ พวกเราชาวพุทธก็รู้กันอย่างนี้มา แล้วเราก็เคารพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ที่พระองค์ เอาความจริงของโลกของสรรพสิ่ง มาบอกแก่เรา เพราะพวกเราเกิดมาพร้อมกับความไม่รู้อะไรเลย ผิดถูกดีชั่วเราคลอดออกมาจากท้องคุณแม่เราไม่รู้ ที่มารู้ว่าดีชั่วผิดถูกนะคุณพ่อคุณแม่สอนให้ในภายหลัง แล้วคุณพ่อคุณแม่ไปเอาที่ไหนมาสอนเพราะเวลาคุณพ่อคุณแม่เกิดมาคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนกับเรานะไม่รู้ ก็ได้ความมาอ๋อ เพราะว่า หลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายแหล่ ท่านสอนบอกต่อๆกันมาจนกระทั่งมาถึงพวกเรา เราก็เลยเคารพพระพุทธ เคารพพระสงฆ์ แล้วก็เคารพพระธรรม ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ่ายทอดให้กับพระสงฆ์ผ่านมารุ่นต่อรุ่นจนกระทั่งถึงพวกเรา เพราะฉะนั้นชาวพุทธก็เคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วเราก็เรียกกันว่าพระรัตนตรัย ชาวพุทธทั้งโลก รู้ตรงนี้เข้าใจตรงนี้ ถามมาถูกไหม ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผิดหรอกนะ ชาวพุทธเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วพระพุทธรูปที่หล่อกัน พระพุทธรูปที่หล่อกัน ก็เป็นตัวแทน เป็นเสมือนตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา นี้ถูกไหมก็ถูกอีก พระธรรมที่พระสัมมา สัมพุทธเจ้าตรัสเทศนาเอาไว้ แล้วก็บันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎก เราก็เคารพทั้งคำสอนเคารพทั้ง คำจารึกที่มีในพระไตรปิฎก ยิ่งกว่านั้นเมื่อรุ่นรุ่นหลวงพ่อยังเป็นเด็กอยู่ พระไตรปิฎกนี่ ก่อนจะหยิบเปิดอ่านนี่ต้องกราบแล้วกราบอีกไม่งั้น ถือว่าไม่เคารพ พระธรรม ยิ่งไปกว่านั้น <coughs> ยิ่งไปกว่านั้น แม้ธรรมะแต่ละข้อ ที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก ห้ามนักห้ามหนา ห้ามเอามาพูดกันล้อเล่นสนุกสนุก อย่างที่พวกนักแสดงบางอย่างบางคนก็เอามาล้อเล่นกันนั่นแหละ เช่น สุราเมรยะมัชฌะปมา ทัฏฐานาเวรมณีห้ามดื่มสุรานั่นนะ ก็เอามาล้อเล่นกันว่าสุรา ดื่มเป็นระยะระยะแล้วก็ได้อะไรทำนองนี้นั่นนะ ก็นั่นแหละ ห้ามกันนักห้ามกันหนาทีเดียว ว่าอย่าไปพูดอย่าเอามาล้อกันทำนองนี้ใครมาพูดเข้าไม่เคารพในพระธรรม ส่วนพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านั้นนะ อืม ชาวพุทธก็รู้กันว่ามีพระสงฆ์ อยู่สองประเภท คือพระสงฆ์โดยสมมุติได้แก่พระสงฆ์ที่ อะไรอย่างหลวงพ่อเนี่ยอย่างพระที่นั่งกันอยู่ตอนหน้านี้ เป็นสมมุติสงฆ์ ได้ชื่อว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้าแต่ว่า ก็ยังไม่ได้หมดกิเลสตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรอกจึงเรียกกันว่าสมมุติสงฆ์ แต่ว่า พระสงฆ์ ที่ หมดกิเลสแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วอย่างเช่นพระ สารีบุตรพระโมคคัลลาสาพระโมคคัลลานะอย่างนี้ หรือพระอรหันต์ในยุคโน้นเอานั่นแหละพระสงฆ์องค์จริงกันเลยละ ก็ถูกอีก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในประวัติศาสตร์ ก็มีอย่างเนี้ยคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่ตรัสรู้ ที่โคนโพเมื่อ สองพันหกร้อย ปีที่แล้ว รูปหล่อของท่านก็มีกันอยู่ในโลกนี้อยู่จำนวนไม่น้อย พระธรรมก็มีปรากฏในพระไตรปิฎกในโลกนี้ อยู่ในภาษาต่างๆมีไม่น้อย พระสงฆ์ ก็มีอยู่ในประเทศต่างๆในยุคนี้ก็มีไม่น้อย นี้เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่รู้กันโดยทั่วทั่วไป แต่ว่า จากการเอาชีวิตเป็นเดิมพันของพระเดชพระคุณหลวงปู่เรา หลวงปู่ จึงไปพบ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกชั้นหนึ่ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นรัตนะเป็นแก้วจริงๆเป็นไงล่ะ อ๋อพระธรรมกายที่มีอยู่ในตัว ของพวกเราแต่ละคน พระธรรมกายที่อยู่ในองค์ของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราด้วย นั่นคือพุทธรัตนะ ตัวจริงเป็นรัตนะที่อยู่ใน กายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นรัตนะที่อยู่ในกายของพระอรหันต์ เป็นรัตนะที่อยู่ในกายของพวกเราทุกๆคน แม้ผู้ที่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนา เขาเกิดมาเขาก็มีพระธรรมกายอยู่ในตัว แต่ แต่ แต่อะไร แต่เขาไม่รู้ ส่วนพวกเราที่พอรู้ว่ามีพระธรรมกายอยู่ในตัว ก็หนึ่ง ก็รู้เช่นเดียวกับคนศาสนาอื่นคือครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่บอก แต่ที่มาบอกกันได้นะเพราะหลวงปู่ไปค้นเอามาให้ในทีหลังนี่นะ ถ้าหลวงปู่ไม่ไปค้นเอามาให้นะไม่รู้กันหรอก ก็ได้แต่สงสัยกันว่า ทำไมเนาะพระพุทธรูปจึงมี บางทีก็มีเกศดอกบัวตูมบางทีก็ไม่มีมันอะไรกันแน่ ดอกบัวทำไมไปขึ้นอยู่ที่เศียรของพระอะไรทำนองนี้ นี่ถ้าหลวงปู่ไม่ค้นเอามาให้ไม่มีใครรู้ นี่ก็คือพระคุณ ที่หลวงปู่ ค้นคว้า จากการเอาชีวิตเป็นเดิมพันแล้วมาฝากพวกเรา เพราะฉะนั้นการที่เรารอพระบรมพุทธเจ้ามาเป็นพระประธานก็ดี ธรรมกายของพระพุทธเจ้าที่ประดิษฐานกันอยู่ ล้านพระองค์ที่มหาธรรมกายเจดีย์ก็ดี นี้เป็นนัยยะสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะเป็นเหมือน เป็นเหมือนที่พระพูดได้ไปบอกคนในยุคข้างหน้าวันนี้ข้างในตัวของพวกคุณน่ะ มีพระธรรมกายอยู่ในตัวอย่างนี้นะ เมื่อก่อนนี้ก่อนพอเออก่อนพศห้าร้อยน่ะเขารู้กัน แต่หลังพศห้าร้อยแล้วก็ ความรู้ตรงนี้เลือนไปหมดจนกระทั่งหลวงปู่ มาค้นให้ เมื่อ ในอายุในยุคของพวกเรานี้ เพราะฉะนั้นการที่ หล่อพระธรรมกายก็ดีพระบรมพุทธเจ้าก็ดี จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆจึงต้องนำอธิษฐานกันแล้วอธิษฐานกันอีกว่าเกิดกี่ชาติกี่ชาติไปเบื้องหน้า เกิดปุ๊บเราให้ระลึกชาติได้เห็นภาพที่เราหล่อ พระธรรมกายหล่อพระบรมพุทธเจ้ากัน ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกละเดี๋ยวถ้าไม่มีใครมาบอกแล้วไม่รู้ มันก็ยังโง่ข้ามชาติกันไปอีก เพราะฉะนั้นคำอธิษฐานทุกคำ ที่ได้นำอธิษฐานนั้นนะ นี้ก็กรองแล้วกรองอีกกรองแล้วกรองอีกเพื่อจะให้เป็นผังชีวิตติดตัวของพวกเราไป และจะเป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะพวกเราหรอก สิ่งเหล่านี้ก็คงมีพวกเรา ได้รู้แล้วได้มาช่วยกันหล่อแล้ว ก็ฝากด้วยเถอะ รู้แล้วอย่ารู้เปล่า ช่วยมันตักเตือนลูกหลานตัวเองด้วยและเตือนตัวเองด้วยเตือนว่ายังไงเตือนตัวเอง เตือนว่าอุตส่าห์หล่อพระพุทธรูป พระธรรมกายแล้วพระบรมพุทธเจ้าแล้วนะ หล่อกับมือแล้ว อธิษฐานด้วยปากตัวเองแล้ว ใครที่ยัง ใครที่ยังนั่งให้ใจหยุดใจนิ่งถึงพระธรรมกายในตัวไม่ได้นะ สาธุตั้งแต่วันนี้ไป ขอให้ได้สมใจนึกทุกท่านเลยเนอะ
สาธุ
สิ่งเหล่านี้ ขอให้ช่วยกัน หนึ่งเราปฏิบัติให้ถึงเอง แล้วถึงเวลาจะบอกลูกหลานว่านเกลือเนื้อหน่อเราก็จะพูดได้เต็มปากว่าฉัน ในตัวของฉันก็มี แล้วฉันก็หล่อกับมือ แล้วลูกเอ้ยหลานเอ้ยเองก็รีบนั่งภาวนาตามข้ามานะ ถ้าอย่างนี้แล้วก็มันจะได้ เกิดประโยชน์เป็นบุญจริงๆจังๆที่ว่าเกิดเป็นบุญอสงไขยอัปปมาณังคือคำนวณไม่ได้นะ มันต้องเข้าใจอย่างนี้จึงจะได้บุญกันมากมายมหาศาลอย่างนี้ด้วย ส่วนว่านี่พระพุทธที่เป็นรัตนะนั่นนะพระธรรมกายในตัวหรือพระบรมพระพุทธเจ้าในตัวนั่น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 ใช่ พระธรรมในตัวล่ะพระธรรมในตัวนะก็ฝากเอาไว้ เป็นดวงดวงอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา ในกลางกายของพระธรรมกายก็มีดวงธรรมอยู่ ดวงธรรมอันนั้นล่ะธรรมรัตนะ ตอนนี้รู้จักแต่ธรรมะที่อยู่ในพระไตรปิฎก ขยันขยันนั่งกันไป แล้วจะได้ไปเจอดวงธรรม อยู่ที่ศูนย์กลางกายของพระธรรมกายนั่นแหละ ที่เราเรียนกันมาว่าธรรมะนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั่นนะ จริงไหมจริง อยู่ที่ไหนอยู่ในพระไตรปิฎก นั่นก็เป็นความรู้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งขอฝากเอาไว้ ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั่นนะ ก็ต้องบอกว่า ก็มีอีก แปดหมื่นสี่พัน ดวงที่อยู่ที่ศูนย์กลางกายพระธรรมกายนั่นแหละ อยากจะรู้ว่าเป็นไงก็ขยันนั่งไปดูเอาเองก็แล้วกัน นี่ถ้าหลวงปู่ไม่ค้นเอาไว้ให้ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันอ่านี่ฝากเอาไว้ นี่พระคุณของหลวงปู่ของเรานะ พระธรรมกายก็อยู่ในตัวนั่นแหละ ธรรมะทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ในตู้พระไตรปิฎกนั่นนะ ก็เป็นดวงดวงอยู่ที่ศูนย์กลางกายองค์พระนั่นแหละ และ ศูนย์กลางของพระธรรมกายก็มีพระธรรมกายในธรรมกายตั้งแต่ธรรมกายโคตรภูโสดาสกิทาคาอนาคาอรหัตนั่นแหละ นั่นก็เป็น สังฆรัตนะนะพระสงฆ์ที่เป็นแก้ว ที่เป็นรัตนะอยู่ในตัวของเรา วันนี้มาพร้อมหน้ากันแล้วก็ ช่วยไปนั่งขยันนั่งให้เข้าถึง พุทธรัตนะธรรมรัตนะทั้งสังฆรัตนะในตัวด้วย อย่างนี้ละเราจะได้เป็นชาวพุทธ พันธุ์แท้ชาวพุทธตัวจริงเป็นลูกหลานหลวงปู่ คุณครูแม่ใหญ่คุณยาย พันธุ์แท้พันธุ์จริงอย่างนี้แล้วก็เรานี่แหละ จะเป็นอายุพระพุทธศาสนาด้วยกัน เพราะถามว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ที่ถูกแล้วนะประดิษฐานที่ไหน ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานที่โบสถ์ที่ศาลาอันนั้นไม่ใช่ไม่ถาวร ประดิษฐานที่ไหนไหนก็ไม่ถาวรมันต้องประดิษฐานอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเราอยู่ในใจของเราไอ้นี่แหละถาวร ก็คงต้องฝากกันไว้นี่คือเรื่องที่หนึ่ง และเรื่องที่สอง ขณะทั้งนี้ทั้งโลกนะมันวุ่นวุ่นกันอยู่ ทะเลาะกันอยู่เถียงกันอยู่ทั้งโลกเลย เปิดทีวีเมื่อไหร่ ไม่ค่อยมีเรื่องดี มีแต่เรื่องวุ่นวุ่นในโลก ไม่ว่าประเทศไหนถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้ เพราะคนในโลก ขณะนี้ บุญน้อยบุญหย่อนเกิดมากินบุญเก่า เขาไม่ได้สร้างบุญใหม่ อย่างที่พวกเราสร้างกันอยู่ พวกเราเนี่ย ตั้งใจสร้างบุญกันมาตามลำดับลำดับ จะหามนุษย์ในยุคนี้ ที่ช่วยกัน จัดการหล่อพระ จัดการบวชพระบวชเณรทีละร้อยทีละพันทีละหมื่น ทีละเป็นแสนเนี่ย หาได้ยากในโลกนี้ก็มีแต่พวกเรานี่แหละ จัดการตักบาตรทีละพันรูปหมื่นรูป หลายหลายหมื่นรูปเป็นแสนรูปก็เราเนี่ยทำกันมาเราเนี่ยมันเติมบุญมาตลอด ให้กับตัวเอง แล้วก็เลยเป็นพอเป็นบุญเฉลี่ยให้กับคนในประเทศที่เราอยู่ แต่ถึงขนาดนั้น มันก็ยังไม่พอ ก็เลยทำให้แต่ละประเทศไม่ว่าเราจะอยู่ในประเทศไหนละแม้อยู่ในประเทศไทยก็ ได้ยินเสียงเขาด่ากันให้ขรมกันหมดคนไทยด่ากันเอง ในเรื่องนี้ก็ฝากเอาไว้สำหรับวันนี้เรามาสร้างบุญพร้อมกันแล้ว ฝากว่าอย่างไร ก็ฝากว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งเอาไว้นะ สั่งทั้งพระ สั่งทั้ง เณรสั่งทั้งอุบาสกอุบาสิกาละสั่งว่ายังไง เออเป็นลูกพระองค์ท่านแล้วแล้วก็ อย่าเสียเวลาไปด่ากับใครนะไม่เอา วันนี้มาสร้างบุญกัน แล้วก็สร้างบุญกันมาตลอดชีวิตแล้ว อย่าได้ไปด่ากับใครเขาเข้าไม่เอาโจมตีใครเข้าก็ไม่เอา อยากจะได้อะไรก็พูดกันดีๆไม่ไปโจมตีไม่ด่ากันวันนี้ยังพูดกันไม่รู้เรื่องเอาพรุ่งนี้ค่อยพูดกันใหม่ก็ได้ อย่าได้ไปด่ากับใครเขาเราเข้าวัดมาขนาดนี้แล้ว ไม่ว่าจะด่าด้วยการ ด่าในสื่อเขียนในสื่อหรือเอ่ยปากด่ากันเองโจมตีใครก็ อย่าทำเพราะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ให้ทำ ไปทำเข้า ก็ เมื่อไรล่ะจะเลิก เสกคาถาศักดิ์สิทธิ์ทีแม้มืดตื้อมืดมิดนั่นน่ะ อย่าไปด่าอย่าไปว่าใคร สวดมนต์ของเราแล้วก็นั่งสมาธิของเราให้เยอะๆแล้วก็ไม่ด่าไม่ว่าใครเดี๋ยวองค์พระภายในก็คงจะผุดขึ้นมาที่ศูนย์กลางกายของเรา เออได้สมใจนึกแล้วก็ขอให้สมใจนึกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกท่านนะ
สาธุ